สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้แคส RerRer นะฮะอยู่กับเกม Line Cookie Run นะครับ ช่วงนี้ผมติด กับดักของ Event Line เต็มที่เลยนะฮะดูตังอยู่เนืองๆนะวันนี้เราอยู่กับ Event เพิ่มอัตราการสุ่มสมบัติระดับสูงระดับ S นะครับ ผม เรียกว่า สะสมเพชรมาจน อยู่ที่ประมาณ 811 เพชรนะฮะ ซึ่งถ้าตีมูลค่าก็อยู่ที่ประมาณสัก ประมาณ 1,500 ได้ครับ โอเค วันนี้เราจะมาสุ่มสมบัติระดับสูงกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีตั๋ว สุ่มสมบัติระดับสูงฟรีอยู่ 6 ชิ้นนะครับ แล้วก็ เราจะมาสุ่มสมบัติระดับสูง แบบ 6+1 เนี่ยนะฮะ 119 เพชร119 เพชร ก็คงจะสุ่มได้ประมาณ7 รอบครับ 7 รอบ ซึ่ง ทางผมก็ได้เคลียร์ คลังสมบัติ ขยายคลังสมบัติไว้นะฮะ ไว้เพื่อเติมโอเค อันแรกกันเลยดีกว่า โอ้โห ช้าเหลือเกิน วิ่งมา โอ้โห เยี่ยม โอเคครับ อันนี้ยังไม่เคยได้ทีค็อกเทล นะครับ โอเค ต่อไป มาแล้ว โอ้ย วิ่งอีกแล้ว อายาอันเดิมครับ โอเค โอเค ก็ยังได้อยู่ แต่ว่า คืออะไรก็ได้ครับ ตอนนี้ขอให้เป็น ขอบลุ้งวิ่งมาอีกแล้ว เยี่ยม โอ้โห อันนี้ ก็ถือว่าโอเคครับ ดีกว่าขอบทอง โอเค ต่อไป มาแล้ว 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 วิ่ง โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย ได้ค็อกเทลแล้วครับ 3 อันแล้วฮะ จาก 4 อัน ได้ค็อกเทลสัก3 อัน โอ้โห มา โอเค ขอบลุ้ง แล้วก็ โอ้โห โอ้ปวดหัวเลย มัน โอ้ อันนี้เรียกว่าแย่มาก แย่ โอเค เดี๋ยวขอ ดูสมบัติแป๊บนึงครับ เป็นการคั่นจังหวะนะฮะ เพื่อที่ไม่ให้มัน เดี๋ยวนะ สองตัวนี้นี่สกัดก่อนดีไหมเนี่ย อ๋อ ไม่ต้องละ รู้สึก น่าจะพอ โอเค ทำไมได้แต่กล่องกะโหลกเนี่ย มา โอ้ย ขอบลุงอีกแล้ว โอ้ ก็ใช้ได้นะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ผมมี มา3อันแล้วฮะแล้วก็ตีติดวิ้งอยู่2อันแล้ว ไม่ติดวิ้งอีกอันหนึ่ง โอเคมาเริ่ม Event หลักกันเลยดีกว่าครับ มา119 7รอบนะฮะ มาครับ โอ้ยแสงเยอะๆอุ้ยมันจ้าซะเหลือเกิน
มันจ้าซะเหลือเกิน
มาแล้ว โอ้ยเฟกซิม โอ้โหสุ่มฟรีเมื่อกี้ครับขอบลุ้งทั้งนั้นเลยแต่ตอนนี้ โอ้โห ขอบทอง3อันครับแล้วก็ขอบลุ้งที่ เป็น power plus 2อันนะฮะ power plus ที่ไม่ได้แจกเพชรด้วย โอ้โห ปวดตับ โอเคมาเริ่มกันใหม่ครับ มาอุ้ย เหมือนจะเยอะแล้วก็ โอ้ยค็อกเทลจันทาครับเห็นแวบๆ กี่อันแล้วเนี่ย4อันแล้ว โอ้นี่ไงไอ้บ้า ไปกินค็อกเทลอะไรมากมาย โอเคครับอันนี้ใช้ได้ ผมมีอันนึงนะฮะแต่ตีไม่ติดวิ่ง โอเคเรายังไม่ยอมแพ้ครับยังมีอีก5รอบ นะ มาแล้ว โอ้ยขอบทองเยอะอยู่3อันโอ้โห ถึงจะมีขอบลุ้งแต่ก็เป็น สมบัติเก่ามากครับแล้วก็ มีแล้วทุกอันเลย ทุกอันเลย จริงๆ โอ้ย ผมขอ รู้สึกว่ามัน จับนี่ ไม่ดีเลยฮะผมก็เลยขอเบรก เดี๋ยวนะขอเบรกมาทำอารมณ์แป๊บนึง การไม่จับต่อเนื่องนะครับมันเป็นอะไรที่เสียเพชรเพิ่มนะครับนี่ฮะโหดูขอบทอง2 4 6 8 เอ้ย7อันแล้วก็ เพาพัด ขอบลุงแบบ โอ้โห12 13ชิ้นได้ครับที่แบบว่า โอเค ถามว่าสมบัติแบบไหนถึงจะดีเหรอฮะ สมบัติที่ดีที่ผมอยากได้ เนี่ยก็ เดี๋ยวให้ดู ก็ควรจะเป็นสมบัติที่แบบว่า นี่ฮะ สมบัติที่ Power Plus ที่แจกเพชร พวกนี้นี่ถือว่ายอดเยี่ยม แล้วก็นี่ฮะสมบัติใหม่ๆ นี่ฮะโคซองมี2ชิ้นแล้วแต่ว่าก็ยังอยากได้อยู่ไม่ติดวิ้งสักอัน แล้วก็นี่ฮะสมบัตินี่อยากได้เลย กระป๋องกาแฟ ได้มาอันหนึ่งแล้วตีไม่ติดวิ้งอีก อันนี้ก็ได้มาอันหนึ่งแล้วแต่ยังไม่ติดวิ้ง โอเคขอดีๆนอกนั้นข้างบนก็ ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ โอเคเริ่มใหม่119เพชรอีกรอบหนึ่ง ขอพลังจงสถิตอยู่กับท่าน มา สมบัติใหม่ขอบลุงเยอะๆอะฮือฝากลูกเมียข้าด้วยโอ้ย มานี่มังกรอีกโอ้โหแฮมเบอร์เกอร์ โอ้ย หมดแรงเลย เฟลจริงๆครับ โอเค เรายังไม่ยอมแพ้จัดมา
ถ้างั้นจัดมาอีกดอก
ไป มาแล้วโอ้ย โอ้ยสเก็ต นาฬิกาโอ้ย ค้อน โอ้ย มีอานมาที่โอเคสเก็ตก็พอได้ครับ ที่เหลือนี่ โคตรไม่คุ้มค่าเลย โอ้ยสับเอ้ย ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วโอ้ย มา ใช่ไหมโอ้ยคิดวิเคราะห์แยกแยะอีกว่าเอ้ยค็อกเทลจันทามาอีกแล้ว นี่ โอ้ แบตเตอรี่ยังไม่ได้ทีครับ โอ้โห โอ้ยเหงื่อแตก ม้านิลมังกร หมูออมสินแล้วก็ แต่ละอย่าง หมดหวังแล้วโอเคมา เยียดเปียด ค็อกเทลจันตาโอ้ย เมาแล้ว เอ้ยจอย โอ้ย พอละพอ โอเค ก็ นะครับถ้าให้เทียบระดับความพึงพอใจก็คงจะเป็น 15% ไม่ไหวเลย แต่ถ้ามาดูสมบัติที่เราสุ่มได้วันนี้ครับโอเคกระป๋องทอง2นี่ครับ เดี๋ยวนะนี่ สมบัติมีอยู่ประมาณ300กว่าชิ้นนะครับได้ค็อกเทลจันทรามา6ชิ้น เพื่อ โอ้โหแล้วก็ นี่ครับขอบทอง เดี๋ยว3 6 9 2 5 17 ชิ้นครับโอ้โห เฟลมาก ขอบทองแล้วก็ยังเป็นขอบทองที่ไร้ประโยชน์นะฮะเป็นมุกก็ไม่ได้ โอ้ยก็ถือว่าจบลงไปแล้วนะครับกับ การสุ่มสมบัติระดับ S ของเกม Line Cookie Run นะครับซึ่งผมก็ เล่นมา นานมากแล้วฮะหลายปีแล้ว ก็ยังได้แค่นี้ฮะ <laughs> โอ้ยเป็นเกมที่ดูดตังไปเยอะพอสมควร นะครับโอ้สมบัติแจกเพชรไม่ได้สักอันเลย ปวดใจจริงๆ เอาเป็นว่ายังไงก็วันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับโอเคครับสวัสดีครับ